คุณผู้ชมครับนอกจากเรื่องของอุบัติเหตุแล้วอีกเรื่องที่วันนี้หยิบมาเตือนภัย
ค่ะ
อยากจะสวยอยากจะหล่อเนี่ยนะครับเป็นธรรมดามันต้องพึ่งหน่อย
อืม
พึ่งเทคนิคแล้วก็พึ่งคลินิก
อืม
แต่
อืม
อย่าไปดูแค่รีวิวนะทุกวันนี้เนี่ยการโฆษณาการ marketing ของบรรดาคลินิกต่างๆนะโฆษณารีวิว
ค่ะ
ในออนไลน์นี่เยอะแยะไปหมดเลยนะครับอย่าไปหลงเชื่อครับตรวจสอบข้อมูลให้ดีเพราะไม่เช่นนั้นเนี่ยอาจจะพลาดได้เหมือนกับผู้ชายคนนี้ครับที่เดิมเนี่ย ผิวหน้าดีทีเดียวครับดีเลยครับแล้วไปทำเลเซอร์รูปแบบหนึ่งเทคนิคหนึ่งปรากฏว่ามีรอยไหม้ทางหน้าหน้าเสียหน้าพังไปเลยครับ คุณผู้ชมครับนี่ครับคุณอภิชาติ เปิดเผยกับทีมข่าวของเรา กรณีที่มีการโพสต์ผ่าน Facebook ส่วนตัวเปิดเผยสภาพใบหน้าหลังจากที่เข้ารับบริการหัตถการความงามที่เรียกว่า Pico Laser ครับ ที่กำลังได้รับความนิยมจากคลินิกแห่งหนึ่งแต่ปรากฏว่าผลที่ได้รับเนี่ยกลับทำให้เขาต้องเป็นทุกข์ทรมานทั้งกายและใจครับคือจากเดิมเนี่ยผิวหน้าเคยสุขภาพดีนะครับ
ค่ะ
ปรากฏว่าพอไปทำไอ้ PicoLaser เนี่ย โอ้โหมันเป็นหลุมมันเป็นรอยไหม้ไปทั่วหน้าเลยครับทีนี้เนี่ยนะครับพอเกิดเหตุแบบนี้ขึ้นเขาก็รีบติดต่อกับคลินิกเลยสอบถามเลยว่าเนี่ยทำไมผ่านไปทำมาแล้วหน้าเป็นแบบนี้สอบถามหาสาเหตุและถามหาความรับผิดชอบจากคลินิกแห่งนี้ครับ
จากยิงแล้วมีอาการเจ็บ แสบร้อนนะครับ ก็ ไม่มั่นใจว่าจะเป็นคุณหมอจริงๆทำให้หรือเปล่านะครับ เพราะว่าทางคลินิกไม่ยอมเปิดเผยรายชื่อคุณหมอ พอกลับไป ถามทางคลินิกคลินิกก็ตอบว่ามันเป็นแผลเรื่องปกติอาทิตย์หนึ่งก็หาย แต่อันนี้ผ่านไป3 อาทิตย์แล้วครับ ก็ไม่หายตามที่คลินิกได้ตอบไว้
อื
ทีนี้เนี่ยเขาบอกว่าผ่านไป3สัปดาห์อาการก็ยังไม่ดีขึ้นนะฮะ
ม ครับ อืม
คุณอภิชาติเนี่ยจึงทวงถามไปอีกครั้งหนึ่งซึ่งคลินิกยอมรับ บอกว่าทำพลาด
เอ้า
ฮะ
คุณอภิชาติบอกว่าคลินิกเขายอมรับเลยเขาบอกว่าทำพลาดคือให้หมออีกคนที่ไม่ใช่หมอประจำคลินิกเข้ามาทำแทน
ค่ะ
เฮ้ย
แม้ว่าคลินิกจะรับผิดชอบด้วยการนัดคุณหมอคนใหม่มาให้บอกว่าจะช่วยรักษาจนหายแต่คุณอภิชาติเองเนี่ยเขาก็ยังไม่มั่นใจไง
อืม
คือความเสียหายมันเกิดขึ้นแล้วความผิดพลาดมันเกิดขึ้นแล้วเขาก็เลยยังไม่ค่อยมั่นใจเท่าไหร่ก็เลยนำเรื่องราวที่เกิดขึ้นมาโพสต์เป็นอุทาหรณ์บอกรักสวยรักงามเนี่ยต้องศึกษาข้อมูลให้ดีอย่าหลงเชื่อรีวิวและคำโฆษณาโดยเจ้าตัวเชื่อว่าไอ้เครื่อง
ค่ะ
Pico Laser เนี่ยนะครับที่คลินิกใช้เนี่ยมันอาจจะไม่ได้มาตรฐานหรือเปล่าสำหรับ
ค่ะ
Pico Laser ที่พูดถึงเนี่ยนะครับมันคือเลเซอร์ที่ช่วยรักษาปัญหาผิวหน้าที่ตอนนี้กำลังเป็นที่นิยมเลยครับคุณผู้ชมครับเป็นหัตถการที่อ้างว่าใช้เวลารวดเร็วในการทำแล้วก็ช่วยฟื้นฟูปัญหาผิวหน้าได้ ในระยะเวลาไม่นานครับอ่อนโยนต่อผิวมีความเสี่ยงค่อนข้างต่ำทีนี้ต้องไปตรวจสอบแล้วครับว่าคลินิกแห่งนี้เนี่ยใช้ PicoLaser แต่มันไม่ใช่แบบนี้เลยมันดูจะไม่อ่อนโยนต่อผิวแล้วก็มีความเสี่ยงค่อนข้างมากทีเดียวทีนี้สาเหตุและก็ความผิดพลาดมันเกิดขึ้นจากตรงไหนอย่างไรเนี่ยอันเนี้ยต้องดูให้ชัดเจน
แต่ที่พลาดแน่ๆคือคลินิกเนี่ยไม่รับผิดชอบตั้งแต่เริ่มต้นไงไม่ดูแลเขาเนี่ยจนกระทั่งเขาต้องมาเรียกร้องแบบนี้นะ
นะครับ